สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งเราจะไปติดตามสถานการณ์การสู้รบกันระหว่างกองกำลังอิสราเอลและกลุ่มฮามาสกันต่อนะครับโดยวันนี้สำนักข่าว บี บี ซี ก็ได้รายงานว่าอิสราเอลได้โจมตีค่ายผู้ลี้ภัยในฉนวนกาซาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทันทีอย่างน้อย ห้าสิบ รายนะครับส่วนทางการอิสราเอลได้ออกมายอมรับว่าพวกเขาได้ปฏิบัติการโจมตีค่ายผู้ลี้ภัยดังกล่าวจริงทั้งนี้ก็สามารถสังหารผู้นำอาวุโสของกลุ่มฮามาสได้ครับ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมกองทัพอากาศของอิสราเอลนั้นก็ยังคงทำการโจมตีทิ้งระเบิดทางอากาศอย่างหนักใส่พื้นที่ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาว่ากันว่าท้องฟ้าในแถบนั้นมันกลายเป็นสีส้มเลยครับซึ่งจุดที่โดนกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มอย่างหนักก็คือค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลียโดยภาพที่ได้ปรากฏออกมานั้นต้องบอกว่ามันน่ากลัวมากนะครับคุณผู้ชมตึกทั้งตึกได้หายไปเลยนอกจากนี้ตึกในบริเวณรอบๆนั้นก็ถูกแรงรัศมีของระเบิดทำลายเสียหายอย่างหนักมีภาพการเสียชีวิตบาดเจ็บเป็นจำนวนมากและในนี้ก็มีเด็กอยู่ด้วยอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมสำหรับยอดผู้สูญเสียชีวิตสำหรับการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในครั้งนี้ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่ามีผู้เสียชีวิตกี่รายแต่ว่ากระทรวงสาธารณสุขของกลุ่มฮามาสก็ได้ออกมาแถลงว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วจำนวนห้าสิบรายจากการโจมตีครั้งนี้ครับ ส่วนทางด้านอิสราเอลก็ได้ออกมากล่าวว่าพวกเขาได้ปฏิบัติการโจมตีครั้งนี้จริงและพวกเขาก็ได้อ้างว่าพวกเขาสามารถสังหารผู้บัญชาการอาวุโสคนสำคัญของกลุ่มฮามาสได้หนึ่งรายนอกจากนี้กองทัพอากาศอิสราเอลยังได้กล่าวอีกว่าพวกเขาสามารถทำลายโครงข่ายอุโมงค์ของกลุ่มฮามาสลงได้ทั้งนี้กองทัพอิสราเอลยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าพวกเขาได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดินสามารถกำจัดเป้าหมายได้ทั้งหมดสามร้อยเป้าหมายในฉนวนกาซาซึ่งการปฏิบัติการทั้งหมดนั้นกองทัพอิสราเอลเน้นย้ำว่าพวกเขาจะพยายามหลีกเลี่ยงความสูญเสียของประชาชนให้ได้มากที่สุดครับส่วนภาพรวมในการรบที่กาซานั้นกองทัพอิสราเอลพวกเขาได้พยายามที่จะเคลื่อนย้ายรถถังและยานเกราะต่างๆเข้าไปล้อมกรอบในบริเวณพื้นที่ของกาซาซิตี้ซึ่งอิสราเอลกล่าวว่าตรงจุดนี้เป็นฐานบัญชาการใหญ่ของกลุ่มฮามาสซึ่งกลุ่มฮามาสนั้นก็มีอุโมงค์ที่ซับซ้อนว่ากันว่ามีความยาวมากถึงห้าร้อยกิโลเมตรและทางการอิสราเอลนั้นต้องการที่จะกำจัดอุโมงค์เหล่านี้ให้ได้ โดยพวกเขานั้นได้แบ่งกาซาออกเป็นสองส่วนและพยายามให้ประชาชนชาวปาเลสไตน์นั้นอพยพไปในบริเวณทางตอนใต้ของฉนวนกาซาครับทั้งนี้อิสราเอลก็พยายามที่จะส่งทหารเข้าไปบล็อกเส้นทางถนนนะครับจุดนี้พวกเขาจะเอาไว้คัดกรองไม่ให้กลุ่มฮามาสนั้นสามารถหลบหนีออกไปได้ส่วนเส้นทางที่อยู่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั้นก็มีกองทัพเรือของอิสราเอลคอยดูแลอยู่งานนี้ฮามาสจะไม่สามารถหลุดรอดออกไปได้อย่างง่ายๆแน่นอนครับ อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมก็มีคำถามสำคัญที่ว่าเพราะเหตุใดกองทัพอิสราเอลจึงทำการปิดล้อมฉนวนกาซาโดยที่พวกเขานั้นไม่ยอมให้ความช่วยเหลือผ่านเข้าไปได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาอาหารเวชภัณฑ์หรือเชื้อเพลิงต่างๆนะครับทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารของไทยก็ได้ออกมากล่าวว่ากองทัพอิสราเอลนั้นต้องการจบสงครามให้เร็วที่สุดหากว่าในช่วงแรกๆกองทัพอิสราเอลปล่อยพวกเสบียงอาหารหรือว่าเชื้อเพลิงเข้าไปเสบียงอาหารส่วนใหญ่ในที่นี้ก็จะถูกกลุ่มฮามาสนะครับแย่งไปเกือบหมดและการสู้รบนั้นก็จะยาวนานขึ้นเพราะว่ากลุ่มเหล่านี้ได้เสบียงอาหารเพิ่มเติมนั่นเองครับและหลังจากนี้นะครับก็เป็นระยะเวลาประมาณเจ็ดวันแล้วที่ทางการอิสราเอลได้ประกาศให้ประชาชนชาวปาเลสไตน์จากทางตอนเหนือย้ายลงไปทางตอนใต้ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นระยะเวลาที่สมเหตุสมผลก็คือไม่ได้น้อยเกินไปนั่นแหละครับทั้งนี้ก็คาดการณ์กันว่าในเร็วๆนี้อิสราเอลจะเปิดให้ความช่วยเหลือประชาชนชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาในบริเวณทางตอนใต้นะครับซึ่งสิ่งนี้ก็จะเป็นผลดีกับอิสราเอลเพราะว่าการต่อสู้ในทางการเมืองนั้นอิสราเอลก็จะยังคงมีความชอบธรรมในการรุกเข้าไปในฉนวนกาซาส่วนประชาชนที่อยู่ในตอนเหนือที่ยังไม่ได้อพยพลงมาหากพวกเขารู้ว่าทางตอนใต้นั้นได้เปิดความช่วยเหลือเข้ามาแล้วพวกเขาก็อาจที่จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นสำหรับการอพยพลงไปทางตอนใต้ครับและนับตั้งแต่จากการโจมตีตอบโต้กลับของกองทัพอิสราเอลตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาได้ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนทั้งสิ้น แปดพันห้าร้อย ราย ในขณะที่การโจมตีของกลุ่มฮามาสก็ทำให้อิสราเอลนั้นสูญเสียไปกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ราย และถูกลักพาตัวกลับไปยังฉนวนกาซาอีกจำนวนอย่างน้อย สองร้อยสามสิบเก้า รายครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในแถบพื้นที่ของเลบานอนกันต่อนะครับซึ่งทางกลุ่มอิสบอลเลาะห์นั้นพวกเขาก็ได้รับการสนับสนุนอาวุธจากทางอิหร่านจึงทำให้กลุ่มนี้นะครับมีอาวุธหนักมีอาวุธระยะไกลไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ระบบจรวดหลายลำกล้องหรือว่าอาวุธต่อสู้รถถังต่างๆกลุ่มอิสบอลเลาะห์นั้นก็มักที่จะส่งโดรนแล้วก็ยิงจรวดต่อต้านรถถังเข้าใส่เป้าหมายในอิสราเอลอยู่บ่อยครั้งส่วนทางการอิสราเอลก็ใช้ปืนใหญ่สนามยิงสวนกลับเข้าไปนอกจากนี้ยังมีการใช้อากาศยานนะครับโจมตีทางอากาศอีกด้วยอย่างไรก็ตามกองทัพอิสราเอลนั้นก็ยังคงไม่ตัดสินใจ ส่งกองกำลังภาคพื้นดินบุกข้ามพรมแดนออกไป ทางนี้พวกเขานั้นก็คงอยากจะจำกัดขอบเขตการทำสงครามนั่นแหละครับ ก็คงที่จะไม่อยากให้สงครามนั้นมันขยายบานไปออกไปมากนัก ซึ่งทางการอิสราเอลพวกเขาก็คงที่จะไม่ประมาทกองกำลังอิสบอลเลาะห์เพราะถึงแม้ว่าอิสบอลเลาะห์นั้นจะมีเทคโนโลยีการรบที่ต่ำกว่าอิสราเอลมาก แต่พวกเขานั้นก็มีกองกำลังจำนวนมากมากกว่า หนึ่งแสนนาย นอกจากนี้กลุ่มอิสบอลเลาะห์นั้นก็ยังเคยผ่านสงครามมามากมาย จึงทำให้อิสราเอลนั้นไม่สามารถประมาทได้ครับส่วนข่าวต่อมาก็ถือได้ว่าเป็นข่าวใหญ่พอสมควรนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ากองทัพเยเมนนั้นได้ประกาศว่าจะทำศึกกับอิสราเอล โดยเยเมนได้ยิงขีปนาวุธและโดรนจำนวนมากเข้าโจมตีเป้าหมายในประเทศอิสราเอลครับ ส่วนทางการอิสราเอลนั้นได้กล่าวว่าพวกเขาสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธและโดรนทั้งหมดของเยเมนได้เยเมนได้กล่าวว่าพวกเขาจะโจมตีอิสราเอลหนักขึ้นไปอีก จนกว่าการรุกรานของอิสราเอลจะหยุดลงครับ อันนี้แอดมินก็ค่อนข้างที่จะแปลกใจนะครับ ที่เยเมนนั้นจะเปิดศึกกับอิสราเอล เพราะว่าภายในประเทศของพวกเขาเอง ในปัจจุบันนี้ก็มีสงครามกลางเมืองอยู่แล้ว ดังนั้นการเปิดแนวรบเพิ่มกับอิสราเอลนั้นก็คงที่จะไม่เป็นผลดี แล้วก็อาจจะถูกเครื่องบินรบของทางอิสราเอลนั้นบินเข้าไปบอมก็ได้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ